ท่านอาจารย์บอกว่าจะลบล้างกรรมได้หมดสิ้น ต้องเดินเข้าสู่การบำเพ็ญปฏิบัติธรรม อยากจะสะกิดหลาย ๆ คนที่คิดว่าการทำแท้งเนี่ยแล้วแล้วกันไม่ใช่ค่ะ มันเป็นกรรมที่หนักมาก พัดสังเกตและพัดไปสัมผัสมาหลาย ๆ คน ไม่มีใครมีความสุขเลย ตรงกับที่ท่านอาจารย์บอกเลยว่า ความทุกข์ของผู้ที่ถูกฆ่าจะไปอยู่บนตัวที่ฆ่าเขาอย่างไม่หยุดยั้ง ตั้งใจจะมาพูดเรื่องนี้ค่ะ เพราะมีความรู้สึกว่าอยากจะบอกหลาย ๆ คนนะคะ
คุณรู้ไหมว่าลูกที่ถูกตีตกลงมานั้นน่าสงสารแค่ไหน ถ้าคุณเคยทำแท้งมาก่อน ต้องดูวิดีโอนี้ให้จบ คุณเห็นวิดีโอที่เกี่ยวกับการทำแท้งใช่ไหมคะ จริงๆ แล้วตอนที่คุณตัดสินใจจะเอาเขาออกไป แม้ว่าเขาจะตัวเล็กมากๆ แต่ตอนที่เนื้อตัวถูกฉีกขาด เขาก็สามารถรู้สึกเจ็บปวดได้เหมือนกัน แม้กระทั่งตอนที่คุณตัดสินใจจะไม่เอาเขา เขาก็รู้ เพียงแต่ว่าเขาตัวเล็กเกินไป ไม่มีทางที่จะกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองได้ ตอนที่เครื่องมือดูดดึงตัวอ่อนเข้าไป ตัวอ่อนก็พยายามหลบตลอด แต่เมื่อน้ำคร่ำที่ห่อหุ้มนั้น ถูกดูดออกไปจนหมด ท้ายที่สุดก็หนีไม่พ้น และถูกดูดออกมาทั้งเป็น แต่ความเจ็บปวดไม่ได้จบลงแค่นั้น แต่มันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นต่างหาก เพราะว่าพวกเขาถูกทำแท้ง จึงไม่สามารถไปเกิดใหม่ได้ เหมือนอยู่ในสภาพไร้ที่พึ่งพิง ไม่มีทางไปไหนได้ นอกจากล่องลอยอยู่ในโลกมนุษย์ และพวกเขาในโลกนั้นจะรู้สึกหิว จะรู้สึกหนาว แต่พวกเขากลับไม่มีอะไรเลย พวกเขาจะถูกรังแกด้วย ดังนั้นพวกเขาจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อตามหาพ่อแม่ หวังว่าพ่อแม่จะสามารถปกป้องพวกเขาได้ แต่คนที่เข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมนั้นมีน้อยมาก หลายคนถึงกับลืมเรื่องนี้ไปนานแล้วด้วยซ้ำ แต่พวกเขาเด็กๆเหล่านั้นกลับคอยอยู่เคียงข้างตลอดวันตลอดคืน ทำให้ร่างกายของพ่อแม่มีพลังงานต่ำ พวกเขาจึงรู้สึกไม่สบายตัวไปหมด โดยเฉพาะที่หลังและกระดูกคอ ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขามักจะมีปัญหาในช่องท้อง ทำให้พวกเขาไม่มีอะไรจะกินจะดื่ม และทุกข์ทรมานมาก ที่สำคัญที่สุดคือ พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานตลอดเวลาจากการถูกฉีกขาด พลังงานทางอารมณ์ของพวกเขาก็จะส่งผลกระทบต่อพ่อแม่ หรือพี่น้องของพวกเขาได้ด้วย ดังนั้นครอบครัวของพวกเขาจึงมีแต่เรื่องขัดแย้งไม่หยุดหย่อน แม่ก็มีแนวโน้มที่จะซึมเศร้า และควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ส่วนพ่อก็มีแนวโน้มที่จะนอกใจครอบครัว และมีบ้านเล็กบ้านน้อย น้องๆก็มีแนวโน้มที่จะมีสมาธิสั้น ก้าวร้าว และใช้เงินฟุ่มเฟือย หลายคนจึงทำให้ครอบครัวแตกแยก และธุรกิจการงานก็ตกต่ำลงอย่างมาก ถึงตอนนี้พวกเขาที่ค้างชำระสินเชื่อบ้าน ก็ได้เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ในที่สุด ทุกคนเริ่มเชื่อและเริ่มสำนึกผิดอย่างลึกซึ้งต่อการกระทำของตนเอง และหาคนมาช่วยจัดการดูแลพวกเขา สิ่งมีชีวิตทุกชีวิตต่างก็มีหน้าที่ของตัวเอง แต่พวกเขากลับถูกกักขังอยู่ข้างๆเรา บางคนก็หลายปี บางคนก็หลายสิบปีเลยทีเดียว หากคุณยังพอมีความเมตตาอยู่บ้าง ก็ขอให้ช่วยพวกเขา มีที่พักพิงที่ดีด้วย เมื่อพวกเขาพ้นจากความทุกข์ เราก็จะได้รับความสุขเช่นกัน การช่วยเหลือพวกเขาก็คือการช่วยเหลือตัวเราเอง เพื่อเด็กๆที่น่าสงสารเหล่านี้ กรุณาส่งต่อความรักความเมตตาของคุณ ช่วยให้ผู้คนได้เห็นวิดีโอนี้มากขึ้น นับเป็นการสร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ค่ะ